ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย
มาดูสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดสุรินทร์เมื่อวานนี้ เวลา 15 นาฬิกาทหารเขมรยิงจรวด BM21 ตกลงบนถนนกลางหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในพื้นที่อำเภอพนมดงรัก รัศมีระเบิดทำให้สายไฟฟ้าขาดบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ในรัศมีระเบิดกระจกและผนังบ้านแตกเสียหายหลายหลังโชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บเพราะอพยพออกนอกพื้นที่ไปกันหมดแล้วขณะที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็เข้ามาทำการต่อสายไฟที่ขาดตรงจุดเกิดเหตุร่วมกับทหารก็ต้องรีบวิ่งออกมาเนื่องจากได้เวลาการยิงของฝั่งกัมพูชาและทิ้งสายไฟที่ยังต่อไม่เสร็จไว้ตรงนั้นก่อนเวลา 16 นาฬิกาก็เริ่มเปิดฉากยิงปะทะกันอีกรอบโดยต่างฝ่ายต่างยิงกระสุนปืนใหญ่เข้าหากันอย่างต่อเนื่องมีทั้งถี่และประปรายสลับกันไปจนถึงเวลา 22 นาฬิกาเสียงปืนทั้งสองฝั่งจึงเงียบลงซึ่งการที่ฝั่งกัมพูชาเงียบใช่ว่าไม่มีการยิงขึ้นมาอีกซึ่งการเงียบลักษณะนี้มันผิดสังเกตไม่ถึง 40 นาทีฝั่งกัมพูชาก็เปิดฉากปะทะอีกในพื้นที่ทางปราสาทตาควายและช่องกลางที่อยู่ถัดจากปราสาทตาเมืองธมต่อมาเวลา 23:15 น.เสียงเครื่องบิน F-16 จำนวน 2 ลำของไทยบินเข้าพื้นที่การปะทะตามแนวชายแดนอย่างไรก็ตามช่วงบ่าย 2 โมงครึ่งพบเครื่องบิน F-16 บินเข้าไปในพื้นที่ชายแดนช่วงหัวค่ำอีกครั้งแม้ไทยกับกัมพูชากำลังจะเจรจากันอยู่ที่ประเทศมาเลเซียก็ตามการมาของเครื่องบินรบไทยสร้างความขวัญผวาให้กับทหารกัมพูชาทุกครั้งที่พากันวิ่งหลบกระสุนปืนกันจ้าละวันแต่กลับสร้างความหวังให้กับประชาชนคนไทยและทุกครั้งที่เครื่องบินรบ F-16 เข้ามาก็จะสร้างความเสียหายให้กับอาวุธยุทโธปกรณ์ของกัมพูชาที่ยิงมาลงชุมชนหมู่บ้านของไทยได้ทุกครั้งด้านนายเรนูผุดพองผู้อพยพชาวจังหวัดสุรินทร์บอกว่าถ้าตกลงกันได้การหยุดยิงเป็นเรื่องที่ดีแต่ผมไม่เชื่อว่าฮุนเซนจะหยุดยิงน่าจะออกมาแนวเดิมเขมรจะยิงก่อนแล้วก็บอกว่าเรายิงก่อนหาเรื่องใส่ร้ายแต่ไทยต่างๆนานามีรายงานเบื้องต้นว่าที่ชายแดนด้านปราสาทตาควายกับปราสาทตามึนทมอำเภอพนมดงรักมีทหารไทยเสียชีวิต2นายมีรายงานว่าทหารกัมพูชาวางระเบิดบริเวณพื้นที่ปราสาทตาควายทำให้ทหารไทยบาดเจ็บ2นายซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงขณะที่จังหวัดบุรีรัมย์หลังจากผลการเจรจาแก้ไขความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาที่ประเทศมาเลเซียระหว่างนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีของไทยกับนายฮุนมาเนสนายกรัฐมนตรีกัมพูชาโดยมีนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียและประธานอาเซียนเป็นคนกลางการเจรจาได้ข้อสรุปให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขในเวลาเที่ยงคืนจากนั้นจะมีการประชุมระหว่างกองทัพทั้งสองฝ่ายเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 29 และมีการประชุม GBC ในวันที่ 4 สิงหาคมซึ่งกัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพผลการเจรจาดังกล่าวประชาชนแนวชายแดนไทยโดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ศูนย์อพยพแต่ละแห่งต่างดีใจที่อาจจะได้กลับบ้านเร็วขึ้นเนื่องจากไม่มีรายได้จากการทำการเกษตรหนึ่งในผู้อพยพบอกว่าฟังข่าวแล้วยังรู้สึกเฉๆ เพราะก่อนหน้านี้ที่มีการคุยกับทรัมป์เพียงไม่กี่ชั่วโมงยิงกันหนักขึ้นกว่าเดิม สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน ไม่เคยไว้วางใจเขมรเกรงว่าจะยิงปืนใหญ่ขึ้นมาอีก บางคนบอกว่าตอนนี้ก็อยากกลับบ้านไปเก็บผลผลิตไปใช้หนี้ที่มีอยู่ ตอนนี้ดีใจถ้าหากมีการหยุดยิงก็จะได้กลับบ้าน แต่ก็ยังไม่เชื่อใจฮุนเซน
ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต